ดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นในช่วงท้ายขึ้นมาสูงสุดในตอนนี้ ยี่สิบเจ็ดจุด
เราดูทางเทคนิคก่อนนะครับ
ค่ะ
สัญญาณนี้เขาเรียกสัญญาณเขาเรียก two day bottom reversal day นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นจังหวะซื้อครั้งแรก
จังหวะซื้อ
นะครับ
หนึ่งสี่หนึ่งหกนี้นะคะ
มันเป็นรูปแบบของการกลับตัวขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่
ค่ะ
rebound นะครับ ของ SET Index อ่ะทุกครั้งจะเป็นรูปแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
นะครับตอนนี้เป็นแล้วนะฮะ
ใครดูเทคนิคตามพี่นิพนธ์กลับไปดูเทคนิคเลยค่ะ
ก็ขึ้นต่อเลยนะครับใครเรียนเขาเรียก two day bottom reversal day นะฮะเป็นรูปแบบขาขึ้นหรือขาลงประจำก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นที่เราแนะนำให้ซื้อนะครับ แนะนำไปที่มีสัญญาณกลับตัวเนี่ยพร้อมกับเซ็ตก็จะไปเซ็ตห้าสิบก็คือเพราะนั้น future ก็ต้อง long นะฮะใครใคร short มาก็ต้องปิดนะฮะตัวที่เด่นก็มี IVL ITD CK STEC นวรัตน์ยูนิคคือกลุ่มของรับเหมาก่อสร้างเนี่ยนะครับสัญญาณซื้อนะครับ buy เป็นกลุ่มแรกเลยนะฮะคือเป็นสัญญาณซื้อเป็นกลุ่มแรกนะครับแล้วก็จะมี เค ที บี True นะฮะ True ด้วย True ก็สวยมากนะครับ ซี พี เอ็น Q House Home Pro ที ที เอ บี จี เอส บี จี เอส นี่ก็เด่นมากนะครับ
โรงพยาบาลได้
แล้วก็ Land and House นะฮะส่วนหุ้น Big Cap เป็นแนวโน้มขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก็คือสผ จี ซี Top บี บี แอล K-Bank เอส ซี บี พวกนี้ก็ถือต่อไปนะฮะอันนี้เขาเรียกสัญญาณกลับตัวขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วครับ
ต้องซื้อวันนี้แหละ
ตลาด reversal อันนี้เป็นสัญญาณซื้อวันแรกเลย แต่ถ้าเราดูมาตั้งแต่เช้าที่เราแนะนำรายการม่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็บอกว่าเนี่ยถ้าถ้าเห็นครึ่งวันเนี่ยก่อนตลาดปิดครึ่งวันนะครับ อันนี้ที่เราแนะนำไปนะครับ แล้วก็ที่เราแนะนำที่ม่อนก็คือให้ดูหนึ่งสี่หนึ่งสามใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าเราบอกว่าเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าทางการเมืองมันจะจบอันนี้การเมืองน่ะคิดว่าก็คงจบนะฮะก็คงคงไม่ผ่านวุฒิสภาแล้วก็แล้วก็คงไปว่ากันใหม่เลยนะฮะคิดว่าน่าจะออกมาแบบนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ
จบไปเลยก็ก็ลงหุ้นลงเพราะเรื่องการเมืองก็ต้องขึ้นกลับเพราะเรื่องการเมืองนะครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นกลับมาแล้วคราวนี้ก็ถ้าใครจะเอาข่าวลบอะไรมาเล่นอีกก็ขอร้องนะ
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวให้มันคือมันจะงงอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
กำลังขึ้นขึ้นอยู่แล้วก็เอาเอาเอาเรื่องอะไรนะ คิว อี มาขายหุ้นลงอีกแล้วอย่างนี้มันก็น่าเบื่อนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็แล้วมันจะขึ้นไปถึงไหนนะครับ
อืม
ให้ไปดูดาวโจนส์ที่ลงไปรอบก่อนแล้วขึ้นนะมันจะขึ้นสไตล์เดียวกันนะฮะ
ค่ะ
คือโดยโดยทางเทคนิคมันจะกลับไปที่เก่าเลยนะฮะ
ค่ะ
ก่อนลงมาเพราะเรื่องการเมืองนะครับ
อืม
ซื้อครับซื้อให้เสร็จเมื่อวานใครซื้อไปนะฮะก็ก็ถือว่าเรายังไม่ได้ขายก็ถือไว้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแจ๊สที่เป็นห่วงกันก็ขึ้นมาแปดบาทยี่สิบห้าแล้วนะครับ
ยืนตรงนี้ให้ได้ใช่ไหม
ก็คงเป็นไซด์เวย์แล้วขึ้นมายืนต้องยืนให้ได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวที่ไม่ที่แซงแจ๊สมาก็เป็น True นะฮะ
ค่ะ
True ก็จะดูดีกว่า เพราะนั้นถ้า
อืม
รักแจ๊สให้ซื้อ True นะฮะ
ค่ะ รักแจ๊สให้ซื้อถูก
ให้ซื้อ True ฮะเพราะแจ๊สยังยังมีปัญหาอยู่ถูกไหมครับ
ไม่
อ่า แล้วก็
อ๋อ ไอ้เรื่อง
ก็ฝ่ายตวงว่าไม่รู้ใครจะมา take นะครับ ที เอ็มบี
ค่ะ
นะฮะ
ที เอ็ม บี มาแล้วเหรอฮะ
เดี๋ยวก็มีคนมา take คือมันเป็นคือ ที เอ็ม บี เป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับ
อ๋อ เทรนของเขาใช่ไหมคะ
เทรนด์มันเป็น uptrend อยู่แล้วนะฮะเพราะนั้นมันก็ไม่ได้หลุดอะไรกับชาวบ้านที่เขาลงกันมาตามเรื่องข่าวการเมืองนะครับ
อืม อืม
บีแลนด์ก็ขึ้นมาแล้วทั้งหมดนะฮะหุ้นพวกนี้เป็นเป็นหุ้นที่เป็น reversal ทั้งหมดวันนี้นะฮะ
อื อืม
คราวนี้พอ reversal แล้วเนี่ยถามว่าที่ถูกพวกนี้ควรจะเป็นยังไงใช่ไหมครับพวกนี้ต้องเป็นแท่งเขียวอีกแท่งหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
หรือจะเป็น doji ก็ได้นะฮะแต่เพราะว่าวันนี้มันแรงมากนะฮะ
ตอนนี้เป็นแท่งอะไรคะ
คือวันนี้ถ้าเป็น doji นะครับเป็นไม่ถึงว่าปิดแค่พันสี่ร้อยหนึ่งเนี่ยหรือพันสี่ร้อยห้าเนี่ย พวกนี้มันจะเป็นแท่งเขียวใหญ่นะฮะ
ค่ะ
แต่โดยทั้งหมดเซตเนี่ยก็คือต้องขึ้นไปยืนที่พันสี่ร้อยสี่สิบสองให้ได้นะในสองวัน
อืม
ในสัปดาห์นี้ผมคิดว่าเราจะเห็นพันสี่ร้อยห้าสิบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะอืม
ในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็วันจันทร์ก็จะลงใหม่ถูกไหมครับ
ค่ะ
จันทร์แล้วอังคารอ่อยแล้วก็ ก็เหมือนที่บอกไว้ว่าหุ้นมันขึ้นทั้งเดือนฮะเดือนนี้เป็นเดือนหุ้นขึ้นนะครับ
อืม
แต่ก็คำนวณผิดไปวันหนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ก็ก็ ก็ไม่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 ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเรากล่าวว่าเมื่อวานหุ้นมันจะต้องขึ้นแล้วนะปรากฏว่าเมื่อวานมันก็ลงแต่มันก็
เมื่อวานน่ะหนักเลย เออ อ่าอ่าแต่เกิดเรื่องก่อน
มันผิดไปวันหนึ่งอ่ะเพราะมันเป็นเรื่องการเมืองเราก็คำนวณไม่ตกหรอกแต่พอ
ค่ะ
time frame มันบอกว่ามันไม่ควรหลุดพันพันสี่ร้อยยี่สิบมันฮะหลุดไปมันก็ชดเชยกลับมาให้เรามันก็ไม่ได้ตกใจขายอะไรกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานเราก็ตกใจซื้อนะครับเมื่อวานเราก็ซื้อเยอะนะ
ตกใจตกใจซื้อเคาะกันหน้ามืดเลย
ใช่นะฮะทีนี้ถ้าเราเป็นนักลงทุนเนี่ยแล้วเราก็กลัวว่ามันจะแกว่งอีกเราก็สังเกตว่าหุ้นธนาคารพาณิชย์ บี แอล เค Bank เอส ซี บี อ่ะเขามีอะไรกันมันก็ไม่ลงถูกไหมครับ เราก็เราก็ถือลงทุนได้เราก็ไม่กลัวแต่ถ้าเราเข้ามาในกลุ่มของอ่าปิโตรเคมีว่าจะเป็น ไอ วี แอล ยี่สิบหกลงมายี่สิบสามเนี่ยตกใจนะฮะหรือว่าอีตันไทยหกบาทหกสิบลงมาห้าบาทสามสิบเนี่ยอันนี้ตกใจ
อืมค่ะ
เราอันนี้มันเป็นหุ้นเก็งกำไรนะฮะ เราก็ต้องเลือกหุ้นให้ถูกตัวเราด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
คิดว่ามันก็ขึ้นไปที่เดิมนะฮะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะทำ new high นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
จะคงขึ้นแบบขาขึ้นนะครับคุณม่อนนะฮะ
ขาขึ้น
ขึ้นขาขึ้นขึ้นแบบอ่อนแอนะฮะมันเป็น
อ่อนแอค่ะ
มันเป็น sideway นะครับขานี้เรียกว่าขา B นะฮะ แล้วก็จะมีลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้ถึงจะขึ้นจริงนะฮะซึ่งการขึ้นจริงอาจจะเป็นปีหน้านะครับ
อืม คันชื่นจริงเนาะต่อไป
อ่าเราคิดว่า B เนี่ยอาจจะขึ้นรอบนี้อาจจะยาวหน่อยสักสามสัปดาห์นะฮะ
อืมอืม
ก็ขึ้นไปก็แสดงว่า มันอยู่ประมาณพันพันห้าร้อยพันห้าร้อยยี่สิบนะมันก็ต้องขึ้นไม่เยอะเพราะอีกอีกร้อยจุดก็ถึงแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็มีขึ้นแต่ต้องขึ้นอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
ห้ามห้ามลงสามวันนะฮะ
ค่ะ
จำง่ายๆวันก็เลิก
อืมอืมค่ะ ส่วนท่านที่ตามฟิวเจอร์กับพี่นิพนธ์เมื่อวานนี้ทนมาก็ได้คืนแล้วนะฮะ
ก็เป็น long ครับ
ท่านที่เข้าบริเวณ
ก็เป็น long ครับใคร long มาเก้าหกศูนย์เมื่อเช้าเราก็บอกให้ถือต่อนะฮะ
เก้าหกศูนย์
คือเมื่อเช้าเนี่ยพอไม่ทำ low ของวันก่อนก็ต้อง long เข้าไปนะฮะซึ่งเราก็แนะนำให้
ค่ะค่ะ
long ในในไลน์เราก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าให้ให้ long นะฮะ
อืม
เป็น long นะครับ
ค่ะค่ะ
ต้องต้องมั่นใจนะครับในการในการ ในการลงทุนในขณะที่ตลาดมันเป็นแบบนี้เพราะว่าตลาดค่อนข้างยากนะฮะ
ค่ะ
ตลาดมันยัง sideway อยู่แต่ถ้ามันผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ไปแล้วเนี่ยอะไรก็ง่ายนะครับผมยังยืนยันเป้าหมาย
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ในปีปีหน้านะฮะ
ค่ะปีหน้าหรืออาจจะมาเร็ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมองก้าวไปยาวๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ ดูเรื่องเป็นของการลงทุนมากกว่าที่จะเป็นการเก็งกำไรนี่ถ้าจะลงทุนเนี่ยไปพูดลงมาเนี่ยก็ให้คิดซื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเราเราเป็นคนที่เป็นนักลงทุนไม่อยากยุ่งกับตลาดมาก
ค่ะ
ต้องการกำไรสัก หุ้นพันเจ็ดต้องการกำไรสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ซื้อหุ้นธนาคารพาณิชย์ไป
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราต้องการมากนะครับ ก็ดูดูหุ้นรับเหมาก่อสร้าง
ถ่ายถ่าย เดี๋ยวถ่ายได้ป่ะกำไรมากกว่านั้นเดี๋ยวถ่ายพี่นิพนธ์หน่อย
มากกว่านั้นอย่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางตัวอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับหรือหรือวันนี้ก็มีสัญญาณขายอยู่ตรงซูเปอร์นะฮะซูเปอร์นี่เป็นโมโรบุสุโดจินะครับมีอยู่ต้องขายออกจากพอร์ตให้หมดในวันนี้นะ
เดี๋ยวถ่ายได้ คุณผู้ชม แดง ซูเปอร์นะฮะ
ไม่งั้นคุณติดดอยนะดอยสูงแล้วนะ
อืมมาสามบาทกว่าเนาะสามบาทยี่
อ่าเข้ามาได้เรื่องอะไรไม่ทราบแต่แต่ทางที่ดีบอกว่าจบแล้ว
นะไม่ต้องไปเก่งเลิกเลิก
เอาเลิกแล้วฮะมีต้องขายออกหมดเลยนะฮะต้องต้องต้องพูดถึงคนที่เขาเป็นผู้ถือหุ้นซูเปอร์ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าเราดูทางเทคนิคนะครับ
ค่ะค่ะ
คือถ้าคุณทำหุ้นมาแล้วเทคนิคคุณบอกว่าขายเราก็จะบอกว่าขายนะครับ
ค่ะค่ะ
เราไม่ได้มีอคติอะไรกับหุ้นคุณนะครับ
อืมอืม
เราว่าตามเทคนิคนะฮะว่ามันจบแล้วนะฮะ
ค่ะอืมจบแล้วนะคะซูเปอร์นะคะ
ซูเปอร์จบแล้วฮะ
มาแรงแซงตลาดมากเลย
ก็มาขนาดนี้ก็ทั้งตลาดก็ไม่มีใครที่เสียหายกับมันแล้วถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
เห็นมันอยู่ไปแถวบาทกว่าๆแล้วขึ้นไปสามบาทใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ก็คง backdoor ไหมฮะเปลี่ยนธุรกิจหรือเปล่าฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปเช็คกับผู้บริหารเขาอืม
ไม่ทราบเรื่องอะไรนะฮะ ก็ใครเป็นขาหุ้นแบบนั้นก็ต้องไปหาหุ้นแบบนี้เอานะครับ
ค่ะค่ะ
ก็แป๊บเดียวได้สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมสองร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสองวันตลาดลงไปสี่สิบจุดเขายังขึ้นเลย
สองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ ต้องเลิกเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะคืนหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวซีรีส์ เก้าหกสามนะฮะ
ก็เป็น long ครับ
หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ดก็ห่างเด็ก
มัน long ทุกราคาแล้วนะฮะ
สี่
นะครับเป็นยาม่ามันก็ย่อลงไปแล้วก็ดูนะคือโลเมื่อเช้าอะนะฮะ
ลงเมื่อเช้าเก้าสิบแปดนะ
คือที่ผมบอกอะไม่รู้ว่าพี่จะเอาข่าวอะไรมาเล่นกันอีกไง
ค่ะ
นะครับแต่เรื่องของการเมืองเนี่ยมันลงมาเพราะการเมืองมันก็ต้องขึ้นไปการเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยขา
เป็นรอง ค่ะ
short เนี่ยก็คือผมคิดว่านะครับไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ก็คือไม่ยอมแพ้นะฮะก็คือไปเอาข่าวอะไรนะข่าวเรื่อง คิว อี มากดอีกนะฮะเพราะว่าฝรั่ง short ไปเยอะถูกไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นแล้วว่าตอนนี้ การเดินตามฝรั่งถูกหมากัดนะฮะ ต้องเดินตามรายย่อยนะครับ
ค่ะทองคำค่ะ
ทองคำผมเหมือนเดิมผมคิดว่าเป็นเด้ง short นะฮะ
เด้ง short นะคะทองคำฮะ
เป็นเด้ง short อยู่เด้งก็ก็มันมีหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่สองสี่ไม่รู้จะเด้งไหมนะ
หนึ่งสี่สอง
มันเป็น short นะนะฮะ
ค่ะ
ถ้ามันได้ก็หนึ่งสามสองสี่หนึ่งสามสามเจ็ดแถวๆนี้นะครับ
อืม
เราเห็นมันหนึ่งสามหนึ่งสองเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้มันอาจจะเด้งขึ้นไปให้ก็ได้นะครับ
อืมค่ะ อืม
มีสิทธิ์เด้งครับเพราะว่า ค่าเงินดอลลาร์ยังมีโอกาสที่จะย่ออยู่นะ
เราเด้ง short ใช่ไหมฮะ
อ่ามีเด้ง short อยู่นะ
สามเอ็ดสามเก้าฮะ
ก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังอย่างอย่างที่คุณม่อนว่านะครับการระมัดระวังก็คือการซื้อหุ้นวันแรกของการที่มันเริ่มกลับเป็นขาขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็อดทนถือไว้นะครับแล้วก็
ค่ะ
stop loss ยังเป็นที่เก่านะครับจำไว้ดีๆนะครับหนึ่งสามแปดศูนย์นะครับ
หนึ่งสามแปดศูนย์ stop loss นะคะ
ใช่เซตหนึ่งสามแปดศูนย์เป็น stop loss นะครับ
อืม
ที่สำคัญเราให้เรารู้ไว้เลยว่าถ้ามันไม่หลุดนะมันจะไม่ลงไป
ค่ะ
นะครับมันจะไม่ลงไปเลยมันจะไม่หลุดพันสี่ถ้ามันหลุดพันสี่โอกาสหลุดพันสามร้อยแปดสิบมีโอกาสสูงนะฮะหรือเรา save ไว้สักพันสามร้อยแปดสิบแปดเมื่อวานก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ควรลงไปตรงนั้นนะฮะเพราะตรงนั้นเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งมากนะฮะ
อ่าค่ะค่ะ วันนี้ก็ ก็ขึ้นนะคะก็ตามกันต่อพรุ่งนี้นะคะปิดฉากเรื่องราวของทางด้าน
อ่าผมผมเรียนนิดนึงนะครับถึงนักลงทุนทุกคนนะฮะตอนนี้ทั้งโลกนะครับตลาดใครตลาดมันนะครับ ตลาดของประเทศไหนนะครับเงินของประเทศนั้นดูแลกันเองนะครับเงินจะไม่ไม่วิ่งข้ามประเทศนะฮะ
อืมค่ะ
ทางเยอรมันเยอรมันเขาดูแลเองทางไทยเนี่ยคนไทยนะครับ ก็ต้องดูแลเองนะครับฝรั่งเขาไม่ได้มีส่วนกับสำคัญกับการลงทุนในบ้านเรามากแล้วนะครับเขาขายไปแสนล้านเนี่ยเขายังไม่ได้กลับมาเลยตอนนี้เหลือแค่แปดพันล้านนะครับเขาเพิ่งซื้อกลับมาแปดพันล้านนะฮะ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในตลาดหุ้นเราถ้าอยากให้ตลาดหุ้นมันขึ้นก็คือคนไทยนะฮะต้องดูแลกันเองนะครับ
ค่ะ
ไม่มีใครช่วยเราแล้วนะครับต่อจากนี้ไปนะฮะ
ได้ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
หมดหรือยังครับ
หมดแล้วแหละเนาะ
โอ้หมดแล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะตลาดปิดแล้ว <laughs> โอ้